สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับไก่คนเดียวเด้อจ้า วันหยุดเนาะจ้า อีก อีกหนึ่งมื้อจ้า อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดโอเนาะจ้า ก็พ้อกับสองเฒ่าไกลบ้านอีกจ้า เอ่อ มื้อแลงไก่จะเฮ็ดเมนู เอ่อ ข้าวยำแหนมหรือว่าแหนมคลุกเด้อจ้าพี่น้อง ไก่ก็เลยพามาเก็บใบ อันนี้เด้อจ้า ใบผักอีเลิศไว้ท่าห่อเด้อจ้า ถ้าเก็บมื้อแลงย้านฝนมันตกจ้า มันครึ้มเดี๋ยวมันสิเก็บบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้า ก็มาอยู่ เอ่อ สวนหลังบ้านจ้า สวนน้อยน้อยนี่จ้า นี่จ้า ก็จะมาเก็บผักอีเลิศไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ นี่จ้า นี่จ้า ตะไคร้ โหระพาจ้า ประมาณนี้แหละจ้า นี่จ้าพี่น้อง ได้แล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
จ้า มาพ้อกันตอนแลงเด้อจ้า หลังจากที่มื้อเช้าพาไปเก็บใบผักอีเลิศมาแล้วเด้อจ้า บัดนี้เราก็มาเบิ่ง เอ่อ วัตถุดิบที่เราสิเฮ็ดข้าวยำแหนมคลุกเด้อจ้า หรือว่าข้าวยำแหนมเด้อจ้า วัตถุดิบของเราก็จะมีนี่เด้อจ้า ข้าวสวยที่หุงไว้แล้วเด้อจ้า ไข่ไก่เราสิใส่ไข่ไก่สี่หน่วยเด้อจ้า แล้วก็พริกแกง ใบมะกรูดเด้อจ้า ส่วนสำหรับที่เราจะเอามาห่อเด้อจ้า สำหรับทอดเนาะจ้า ก็จะมีเกล็ดขนมปังเด้อจ้า แล้วก็แป้งโกกิจ้า แล้วก็ส่วน เอ่อ เครื่องที่เราสิเอามายำเด้อจ้า ก็สิมีต้นหอมผักชี แล้วก็แหนมเด้อจ้า แล้วก็ถั่ว ถั่วดินนะคะ ถั่วดินคั่วเด้อจ้า แล้วก็บักนาวจ้า ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาล น้ำปลา ซอสหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวเด้อจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยจ้า จ้า มาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้าพี่น้อง ไก่ก็จะตอกไข่ก่อนเด้อจ้า เอาไข่ใส่ลงไป นี่จ้า เราสิใส่ไข่ไก่สี่ฟองเด้อจ้า สี่ฟอง นี่จ้า เราก็จะคนค่ะ ตามด้วยพริกแกงจ้าพี่น้อง เราใส่พริกแกง ใส่ส่ำนี้ก่อนจ้า ย้านเผ็ด เราก็สิคลุกให้เข้ากันเด้อจ้า บัดนี้ก็จะมาปรุงเด้อจ้าพี่น้อง เราก็สิใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายจ้า ใส่นิดนึง แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวเด้อจ้า แล้วก็ตามด้วยซอสหอยเด้อจ้า ใส่ตามใจชอบเด้อจ้า แล้วเราก็จะคนเด้อจ้า คนให้เข้ากันจ้า จ้า แล้วก็ตามด้วยไอ้ใบมะกรูดเด้อจ้า ที่ซอยเรียบร้อยแล้วจ้า ถุงมือ ถุงมือก็ใหญ่กว่ามือจ้า แล้วเราก็ คนให้เข้ากัน จ้า เรียบร้อยแล้วจ้า บัดนี้เราจะมาปั้นเด้อจ้า จ้า พี่น้อง บัดนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการปั้นเด้อจ้า แล้วแต่เราจะมักปั้นเป็นรูปแบบใดเด้อจ้า ขนาดเท่าใดก็แล้วแต่ชอบเด้อจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเอามาโรยกับเกล็ดขนมปังเด้อจ้า เดี๋ยวไก่จะปั้นให้เบิ่งจัก สองอันเด้อจ้า นี่จ้า ก็จะประมาณนี้ เฮ็ดแปะๆจักหน่อยก็ได้จ้า จะได้ทอดสุกเร็ว นี่จ้า แล้วแต่ความมักเลยจ้าว่าจะมักเป็นแบบใด ลองเอากลมก็ได้จ้ะ แล้วก็มาใส่เกล็ดขนมปัง อืมจ้า แล้วก็โรยแป้งโกกิจ้า จ้า จ้า เดี๋ยวขออนุญาตไอ้ปั้นก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวจะมาเบิ่งการทอดเด้อจ้า จ้า พี่น้อง อันนี้ก็ ปั้นเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวจะไปทอดกันเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จ้า พี่น้อง อ้ายเพิ่นมาฮอดแล้วจ้า
ครับผมคุณเลิกงานครับ
จ้า มาฮอดก็ใส่เพิ่นทอด ข้าวยำแหนมเลยจ้า
อันนี้เมนูคือของยำแหนมนะคุณ
จ้า หรือว่าแหนมคลุกน้อยเนาะ
เออแม่นคุณ
นี่จ้าพี่น้อง
เดี๋ยวทอดได้แล้วจังว่าเบิ่งกันเนาะ
เดี๋ยว แม่นจ้า จ้าพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า เสร็จชุดแรกเนาะอ้ายเนาะ
ชุดแรกคุณชุดแรก
จ้า นี่จ้าพี่น้อง จ้าเป็นตาแซ่บบ่จ้า จ้าพี่น้องบัดนี้จะมาเปิดร้านยำแหนมเด้อจ้าบัดนี้ เนาะเนาะอ้าย
แม่คุณ
จ้าพี่น้องเครื่องปรุงของเฮาก็จะมีน้ำตาลพริกผงแล้วก็ ต้นหอมผักชีเด้อจ้าแล้วก็ ถั่วลิสงขั่วเด้อจ้าแล้วก็บักนาวเนาะจ้าแล้วก็น้ำปลา อันนี้อ้ายเพิ่นก็บี้เข้าเรียบร้อยแล้วจ้า เออแล้วก็อันนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่คุณ
แหนมจ้าอ้ายเพิ่นเอาไปรวนไฟก่อนเด้อจ้า
เอาเลยเนาะ
นี่จ้า
แหนมเห็ดสุกเลยนะครับผม
จ้า
เอาไปเห็ดสุกเลยครับเฮาบ่เฮาบ่เอาใส่ดิบครับ
น่าจะออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะอ้ายเนาะ
แม่คุณแม่ หลายบ่คุณพี่ผง
พอแล้วอ้าย
พอแล้ว
จ้า
ชูรสได้ใส่หลายบ่ชูรสนี่
<laughs> แล้วแต่เลยอ้าย
อ๋อ
แล้วก็บักนาวใส่ไป
เดี๋ยวคุณจะน้ำปลาก่อนเนาะเอาอะไรบ้างน้ำปลา
จ้าน้ำปลา ใส่นิดนึงเพราะว่า ใส่หลายจักหน่อยบ่ผิดเพราะว่าไก่ซีมแล้วแบบบ่ค่อยนัวปานใด
เอาคุณเนาะ
จ้า นี
เปรี้ยวๆจักหน่อย
่ นี่เด้อจ้า เปิดร้านขายหยังเกาะข้าวยำแหนม
แม่น
อันนี้ก็ผักห่อเด้อจ้ะพี่น้อง ผักอีเลิศที่แกไปเก็บแล้วก็ ผักกาดผักกาดแก้วติอ้าย
แม่คุณแม่น
นี่จ้ะ
สลัดแก้วมันผักกาดแก้วคุณ
<laughs> สลัดแก้วจ้ะ แล้วก็คลุกเลยจ้ะพี่น้อง เอออาจจะคือถอนงามแท้
แม่นคุณ
<laughs> อันนั้นเจ้าบ่ยำหมดตินั่นนะ
เอาไปก่อนคุณเอาไปเยอะ
อ๋อ
เอาไปห่อไปโรงงานเนาะ
อ๋อ
ไปย่ำ ย่ำไปอยู่โรงงาน
แต่ว่ามันต้องเปรี้ยวแน่เลยน่ะ
เผ็ดบ่ค่อยเผ็ดนะครับพี่น้องกินแบบบ่ค่อยเผ็ดนะคุณเนาะ
จ้า
ซิมเนาะคุณ
ไปซิมนะ
ดู
ซิมกันด้วยจ้ะพี่น้อง
ซิมคุณ มันหมู
บ่นัวบ่เผ็ด
อืม บ่เผ็ดเนาะ พริกใส่อีกบ่
ใช่จ้ะ จ้าพี่น้องแซ่บแล้วจ้า เราก็จะตามด้วยถั่วลิสงขั่วด้วยจ้าโรย มัก
หอมคุณ
มักใส่ก็เอ้ยมักก็ใส่หลายเนาะอ้ายเนาะ
อืมหอมเนาะ
จ้า แล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีจ้า อืม
มืดนะครับพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดท่าอ้ายจนมืด
โอ้เผ็ดอยู่นะคุณ มืดไปที่มาเผ็ดอยู่
จ้า เอาเอาเอาก้นขึ้นมาอ้าย
เอาคุณ
นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวนำกันจ้า จ้าพี่น้อง มากินอันข้าวยำแหนมหรือแหนมคลุกนำกันจ้า
มาเลยครับเด้อพี่น้อง
จ้าจ้า
คำแรกครับมาเลยครับเด้อ
จ้า ไอ้อิหยังก็คำตาสวด <laughs>
อืม
นี่จ้าพี่น้อง ผักกะหลายอย่างเลยจ้าผักอีเลิศผักผักอิหยังก็อ้าย
สลัดกุ้งสลัดแก้ว
สลัดสลัดแก้วจ้าพี่น้อง
อืม
นี่จ้า ยำตามใจชอบเลยจ้า มักเปรี้ยว มักหวาน มักเค็ม มักเผ็ดเนาะจ้า ใส่ตามตามสบายเลยเนาะอ้ายเนาะ
มาขึ้นมา
จ้า อืมจ้า โอ้คำนี้คือคำใหญ่แท้อ้าย
คำตาสวยก็
<laughs> มีลูกโดดอยู่เด้อ้าย <laughs> บ่แม่นอยู่พุ่นนะไกลบ่ได้เอามา
โอ้สนิทไปดูคุณ
แต่
ว่าละคุณหรือว่า
นี่จ้าพี่น้อง
ทำยังไงละ
จ้า
อืม
<laughs> คำใหญ่จ้า แซ่บๆง่ายเนาะ
เอาขึ้นมา
เฮ็ดเองก็สำบายใจจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ตามใจเราเลยจ้า จ้าพี่น้องมื้อนี้ไก่กับอ้ายจะขอตัวไปกินข้าวยำแหนมหรือแหนมคลุกกันเด้อจ้า ฝากติดตามสองเฒ่าไกลบ้านแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
ครับผม